นะครับ น้ำตาลตะโนดจากต้นตาลแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ตรงกลางของข้าวกี่นะครับนะ บุญข้าวกี่นะครับสิบห้าค่ำเดือนสาม นะครับ ก็เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นะครับนะ คมนะนี่เราก็จะย่างก่อนนะครับย่างไว้ ย่างใหม่ๆเลย
เบิดหรือบ่เบิดบ่หมดก็ได้
มดก็ขึ้นไวมากนะครับนะ
ดีนะอันนี้ไม่ใส่น้ำตาล ใส่
เดี๋ยวอะไร
ไม่ได้ใส่
ย่างไปประมาณกี่นาทีครับก็ต้องดูนะผมนะ ประมาณสัก สองสาม นาทีครับ สองสาม นาที ในการย่างแต่ละครั้ง แต่ละอันครับ กลมๆเท่ากับ
แล้วแต่เราจะทำ
ประมาณ แล้วแต่เราจะทำนะครับจะแบบไหนนะครับนะ
ทำก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ก้อนเล็ก
ก้อนเล็กก็ได้
อ่าก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ได้นะครับ
อันนี้ใส่น้ำตาล อันนี้ยัง